มาซุปเปอร์ ซุปเปอร์เจ้า ซุปเปอร์ร้านนี้เปิ้นใส่ลิฟต์เจ้า เพราะว่าอันมีชั้นสองเนาะ บ่ใจ้ห้างนะเจ้า ซุปเปอร์ เดี๋ยวเอาสักกี่แขกเวนมากูอ่ะ นี่อยู่นั่นน่ะนะ นี่อยู่โกบะกะ ถุงเท้ากู้นึ่งประมาณ นี่น่ะ 250 บาทไทย ถุงเท้าคู่นึ่งนะเจ้า นี่เนาะ ราคาติดนี่เนาะเจ้า บ่ใจ้โม้นะเจ้า ของเมืองนอกแพงเนาะ ถูกกว่านี้ก็มี
リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。ぜひこの機会にお買いくださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。ぜひこの機会にお買いくださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。ぜひこの機会にお買いくださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。
หาผ้าเอาไปเช็ดมือเจ้า เอาไปเช็ดมือเช็ดมือโอ้สีฟ้าหมดเนาะบ่มีซับสี เออนี่เนาะ กี่ผืนเนี่ยในตังในนี่ บางเนาะ อันนี้ห้าผืนเอาแบบห้าผืนนี่ดีกว่า เอาไปเช็ดมือเจ้า ผ้าขนหนูเนาะ เอาไปเช็ดมือเวลาทำกับข้าว600ป่าย200กว่าบาทเจ้าห้าผืนเนาะ เอาไปเช็ดมือเช็ดมือ
うん。
ที่อาสีโคเลนโอโกะ
はい。
โคเลเจียวกะ สรุอาสีโคเลโคเลโคเลกะ
じゃあ。
โดโกมีเต ผ้ารวมผ้ารวมเจ้า ซื้อกับผ้ารวมเนาะ ซื้อแล้วก็เอาไปซัก ซักแล้วก็เอามาห่ม
なあ。
ให้
こっち。
นี่เป็นพรมน้อยเอาไว้ปูหนัง
これやろか。
อ๋อ
マット。これやろ。
โอ้ถ้าใกล้น่ะ แบบถูกๆมี แปลงลงไปตีเจ็ดตีนนะ เจ็ดตีนเจ็ดเท้า ซัก เจ็ดหมอพามากับหานี่มันซักบ่ได้ซักได้อยู่กันนี่ อ๋อไอ้หมอนหนังป้อหนังน้อย
この機会にご案内くださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。
เสื้อผ้าไส้ใหญ่ป้อมมีเนาะมีก็ไส้น้อย
いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。リビングスリッパ
มีแต่ไส้น้อยเจ้า
にて販売いたしております。ぜひこの機会にご案内くださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。ぜひこの機会にご案内くださいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。
ซื้อถุงเจ้าถุงน้อยป้าดาวสอบซื้อเนาะ เพราะว่าเวลาเขาซื้อเจี้ยนซื้อป่าเจ้า เขาไปตัดเป็นเจนเป็นเจนเป็นก้อนเป็นก้อนเอาใส่ถุงแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุงเก็บใส่ตู้เย็นเจ้า บ้านก็มีแต่บ้านมีกับไส้ใหญ่เนาะ ถุงใส่ขยะร้านนี่แปลงเนาะเดี๋ยวไปซื้อหำร้านหนึ่ง และเศษอาหารนะเจ้าเทก็ใส่แล้วก็เอาทิ้งมัดทิ้ง เจ้าเดี๋ยวก็ได้ป้าดาวอันขอไปคิดเงินกันนะ คิดเงินกันเจ้า
リビングスリッパ各種お買い得価格にて販売いたしております。ただいまこちら、チャージ場におきましては、スリッパバーゲンを開催いたしております。